หมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวโอ้นี่กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้เพิ่งบ่ายสามเพิ่งจะบ่ายหนึ่ง เพิ่งจะบ่ายหนึ่ง ห้านาที ก็คงก็กะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปประมาณเนี่ย4คลิปรวดเลย ก็คือทำของพฤษภไปแล้วพฤษภ เมถุนกรกฎาสิงห์แล้วก็ ส่วนอีก4ราศีว่าจะทำพรุ่งนี้ คือวันนี้ว่าจะทำให้ครบเลย ก็คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุน ในเดือนกันยายนนะคะ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปของเอนะคะ เอขอความกรุณานะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ แล้วก็ ท่านใดที่ต้องการดูดวงนะคะ สนใจดูดวงติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงแบบเสียค่าครูนะคะ ให้ติดต่อทางไลน์เท่านั้นค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะตัดเวลานะคะ คลิปนี้จะตัดเวลานะคะ ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของทุกปีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาดูกันแบบเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เอก็ทำคลิป12 ราศีอ่ะมานานประมาณ 2 ปีได้แล้วนะ บางเดือนก็ทำค่อนข้างเยอะเลยมีทั้งไม่อยากพูดเลย คือบางเดือนเนี่ยคือบ้าพลังอ่ะเราก็จะทำค่อนข้างเยอะ มีทั้งดวงความรัก ดูดวงความรักเน้นๆนะคะ แล้วก็ดูดวงทั่วไป แล้วก็บางเดือนก็อาจจะมีประมาณว่าดูดวงคู่อริเน้นๆ <laughs> อะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็สำหรับในเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่มีดาวใหญ่โยกย้าย เดือนนี้นะคะมีดาวใหญ่โยกย้ายนะคะก็เอ๋เลยจะทำคลิปแยกนะคะเป็นคลิปพิเศษนะก็คือว่าราศีเมถุนจะเกิดอะไรขึ้นหลังดาวราหูโยกย้ายให้เข้าไปดูที่ playlist ของช่องค่ะให้กดเข้าไปดูที่ช่องอรมณีจันทร์แล้วก็ไปดูตรง playlist น่ะที่ด้านบนมันจะเขียนว่า playlist น่ะ แล้วก็เข้าไปดูที่ playlist แล้วก็เลื่อนลงมาตรงที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังดาวราหูหรือดาวใหญ่โยกย้ายนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะเพราะมันแปลว่าคุณหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนะคะดาวราหูนะคะเป็นดาวที่มีระยะวงโคจร1ปีครึ่ง นะคะดาวราหูมีระยะวงโคจร1ปีครึ่งตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมานี้ชาวราศีเมถุนนี่ดวงตกหนักสาหัสสากรรจ์เจอทั้งเสาเธอเจอทั้งราหูเล่นบางคนมีคดีความบางคนมีหนี้มีสินบางคนนะคะเจอแฟนทรยศนอกใจอกหักเจอแฟนทรยศนอกใจเจ็บช้ำในจิตใจนะคะเจอคนรักทรยศแล้วก็มีปัญหาหนักๆเข้ามา ที่ทำให้แบบสะเทือนใจมีเรื่องสะเทือนใจเยอะอยากจะฆ่าตัวตาย บางคนนะอยากจะฆ่าตัวตายบางคนก็มีคดีความบางคนก็มีความแบบ ไม่มีความสุขอะมีความทุกข์เป็นช่วงที่ดาวราหูทับลัคนาเป็นช่วงที่ต้องชดใช้กรรมเนื่องจากดาวราหูก็คือเงาของโลกการที่ดาวราหูโคจรทับดาวอาทิตย์ในดวงนี้ก็เป็นจังหวะที่ว่าต้องชดใช้กรรมเก่ามีเรื่องหนักๆเข้ามาสาหัสสากรรจ์นะคะ ก็ เนี่ยนะคะก็จะเป็นเรือนราศีเมษแล้วก็ดาวก็จะมีการวนย้ายนะคะส่วนดาวราหูเนี่ยจะโคจรเป็นลักษณะขึ้นนะคะ เนี่ยอย่างนี้ ดาวพฤหัสจะโคจรนี้ แต่ดาวราหูโคจรอย่างนี้ ดาวเกตโคจรอย่างนี้นะคะ โอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวราหูมันก็จะโคจรไล่ขึ้นไปจากราศีเมถุนก็ขึ้นไปที่พฤษภ ซึ่งก็จะไปอยู่ในตำแหน่งที่ จะส่งผลให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะได้เงินจากทางต่างประเทศก็ได้เงินจากคนทางไกลอะไรแบบนี้นะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงกันโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะนี่เป็นไพ่ทาโร่ชุดแม่มดเขียวนะคะ ก็จะภาพสวยทีเดียว การดูดวงใน30วันนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของคนที่เกิดตั้งแต่16มิถุนายนจนถึงวันที่15กรกฎาคมของทุกปีในส่วนของลัคนาก็ต้องใช้โปรแกรมโหราศาสตร์ไทยในการคำนวณหาลัคนาเกิดนะคะ เข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะในเว็บไซต์ก็มี มาดูใบที่หนึ่งนะคะใบที่หนึ่ง ได้ไพ่เป็นพ่อมดนะ โอ้ได้ไพ่ดีค่ะได้ไพ่ The Star ได้ไพ่ The Lord of Shadow Knight of Chalice ได้ Six of Pentacles โอ้ Nine of Wands Page of Pentacles Three of Chalice The Earth Mother Five of Pentacles Seven of Wands Four of Wands เอ๋มองว่ามันมีไพ่ที่เกี่ยวกับความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นในกลุ่มเพื่อนนะ คือเหมือนกับว่าชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนกันยายนนี้มันเหมือนจะมีพลังงานของความอิจฉาริษยา ซึ่งเกิดขึ้นมานะคะมีพลังของความอิจฉาริษยาซึ่งเกิดขึ้นมาในใจในส่วนของการเงินนี้ถ้าถามถึงเรื่องการเงินนะคะถ้าถามถึงเรื่องการเงินนี้นะ ดูจากในไพ่อะถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยก็จะได้เงินนะแล้วก็เพราะว่ามันได้ไพ่ The Star เนี่ย The Star ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ ช่างเสริมสวยขายของสวยงามความสวยความงาม ดาราศิลปินนักแสดงคนที่ทำงานนะคะคนที่ทำงานเป็นดารานักแสดงศิลปินขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางขายของสวยงามเนี่ยจะหาเงินได้เยอะค่ะ จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับความงามและศิลปะบันเทิงค่ะเช่นเป็นดาราเป็นนักร้องงานด้านศิลปะได้เงินจากงานศิลปะได้เงินจากงานวาดรูปได้เงินจากการเป็นช่างแต่งหน้าได้เงินจากการเป็นดารานักแสดงได้เงินจากการขายเสื้อผ้าเครื่องสำอางนะคะก็ถือว่าการเงินเนี่ยไม่ถึงกับแย่นะคะ แต่ไพ่มันสะท้อนถึงความอิจฉาริษยาและความหึงหวงที่มันเกิดขึ้น มีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นมีเรื่องของความเจ็บช้ำน้ำใจเกิดขึ้นตัวคุณเองเนี่ย มีความชอบช้ำในใจในเรื่องความรักคือคุณน่ะต้องการหวังในความรักคือคุณอยากให้คนคือตัวคุณน่ะอยากจะให้คนที่ตัวเองรักน่ะเขา มารักคุณน่ะแต่มันก็เต็มไปด้วยความผิดหวังแต่จากไพ่ชุดนี้ถือว่าคุณได้นารีอุปถัมภ์นะจากไพ่ชุดนี้เหมือนจะเป็นนารีอุปถัมภ์ก็ทำให้ ความยากลำบากอะไรเนี่ยก็คือสำหรับคนที่ตกงานอยู่ก็จะได้งานทำนะคะสำหรับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจากไพ่ชุดนี้ก็คือว่ารายได้มันเริ่มจะดีขึ้นนะแต่คุณก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันเคยได้เงินมากกว่านี้แล้วก็ไพ่อะมันก็สะท้อนถึงความแบบซึมเศร้าความหดหู่ความหงอยเหงาอ่ะเหมือนกับว่า คุณยังไม่ลืมความรักที่เจ็บช้ำในอดีต คือคุณพยายามทำให้คนรอบข้างอ่ะเข้าใจว่าคุณอ่ะมีความสุขแต่จริงๆคุณไม่ได้มีความสุขไพ่ชุดนี้นะคะสะท้อนถึงความเจ็บช้ำ ความเสียใจความเจ็บช้ำในเรื่องความรักคุณแสดงออกให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณแข็งแกร่งแต่ลึกๆในจิตใจเนี่ยคุณเจ็บปวดคุณเจ็บช้ำคุณมีความชอกช้ำในจิตใจคุณมีความชอกช้ำในจิตใจคุณมีความเศร้าคุณมีความเสียใจแต่ว่าสิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ผ่านไปแต่คุณก็พยายามทำแบบให้มันเหมือนกับว่าคุณอะในใจลึกๆของคุณเนี่ยยังไม่สามารถลืมอดีตรักที่เจ็บปวดได้แต่คุณก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้คุณแสดงออกว่าคุณมีความสุขดีคุณแสดงออกให้คนรอบข้างเห็นว่าคุณไม่เป็นอะไรคุณมีความสุขดีคุณอยากทำงานแต่จริงๆแล้วคุณยังไม่สามารถลืมอดีตในครั้งก่อนได้มันจะมีคนมารักมาชอบคุณนะคนที่มารักมาชอบคุณเนี่ยมีนะ มีคนมาเสนอตัวประมาณว่าเนี่ยมีคนมาเสนอตัวให้คุณเนี่ย3 คนแต่คุณก็ยังไม่โอเคกับ คือคุณยังไม่โอเคอ่ะ มีคนมาเสนอตัวแต่คุณยังไม่โอเคประกอบกับว่า คุณอะยังมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนๆอยู่บางครั้งเพื่อนๆก็ทำให้คุณปวดหัวนะแต่คุณมีความสุขกับการอยู่กับเพื่อนๆคุณชอบแอบดูคนที่ตัวเองชอบอยู่ห่างๆนะมันเป็นอารมณ์แบบว่าเหมือนคุณแอบดูเขาอยู่ห่างๆอ่ะเหมือนคุณแอบดูคนที่ตัวเองชอบอยู่ห่างๆอย่างห่วงอ่ะเหมือนกับว่าในอดีตเนี่ยคุณเคยรักใครบางคนรักมากเคยอยู่กินกันแล้วก็เลิกไปแล้วทางนั้นเขาก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วแต่คุณก็ยังแอบดูเขาอยู่ห่างๆเหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เขาแต่งงานแล้วมีลูกแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นอารมณ์แบบคุณก็ยังแอบเฝ้ามองเขาอยู่ห่างๆอ่ะเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับความรู้สึกที่เจ็บช้ำมันทรมานในจิตใจมันเป็นไพ่ชุดนี้มันสะท้อนถึงอารมณ์ของความห่วงหาอาวรณ์เป็นไพ่ที่สะท้อนถึงอารมณ์ของความเจ็บช้ำควา